สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม มะม่วงแก้วเริ่มเป็น ช่อนะครับออกดอก กันเต็มเลยนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะ มะม่วงแก้วต้นใหญ่เลยนะครับผมนะกำลัง ปีที่แล้วนี่ลูกดกมากเลยนะครับผม มาถ่ายชมเนาะปีนี้นะครับ ดูนะครับ ลูกดกมากเลยนะครับต้นใหญ่ด้วยนะครับ เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับสองต้นเนาะ ฝั่งนี้อีกต้นหนึ่งนะครับผมเนาะ นะครับ เหลือสองต้นสุดท้ายนะครับ ที่เป็นมะม่วงแก้วเนาะ ต้นเก่าแก่ที่สุดนะครับที่ อยู่ปลายนานะครับผมเนาะนะครับ ช่วง ตรงนี้เป็นนาที่ เป็นที่ผมขายให้นาไปเนาะ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับปีที่แล้วดอก ดกมากนะครับผมนะลูกดกเยอะมากเลยนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม บรรยากาศ ท้องทุ่งนายามบ่ายนะครับ อยู่ เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับนะครับ เริ่มติดลูกแล้วเนาะ ปีนี้นะดกแน่นอนนะครับผมนะ เริ่มแตกกันเลยนะครับผมนะนะครับ ดูนะครับแต่ละช่อเนาะ โอ้โห นะครับดกแน่นอนนะครับผมเนาะ ดูนะครับ โอ้โห งามๆกันเลยนะครับผม เลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะ ด้วยความที่มะม่วงมันเยอะนะครับผม เก็บไม่ทันหรอกครับ เวลาแก่นะครับผมเนาะ มีมดแดงทำรังด้วยนะครับผมเนาะ เริ่มติดลูกกันเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ ช่อใหม่ช่อเก่านะครับผมเนาะ หอมๆกันเลยนะครับผมกลิ่น หอมมากเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เริ่ม ออกดอกเยอะเลยนะครับผมนะ หอมๆเลยนะครับดอก มะม่วงแก้วนะครับผมนะ ดกมากเลยนะครับ น่าจะดกเนาะ ถ้าออกช่อดอกขนาดนี้นะครับผมนะ ฝั่งนั้นในไม่ค่อยออกดอกเนาะ มีแต่ฝั่ง <coughs> ที่ติดถนนนะครับผมนะ ปีที่แล้วนี่ดกมากเลยนะครับผมนะ ปีนี้คาดว่าก็จะดกเหมือนกันเนาะนะครับผมนะ เดี๋ยวถ่ายมุมไกลให้ชมนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ โอ้โห ข้างล่างนี่กำลังดอกเลยเนาะ ข้างบนยังไม่เริ่มออกนะครับผมนะ ดอกงามจริงๆนะครับผมนะ น่าจะคาดว่าจะดกอีกหนึ่งปีนะครับผมนะ นะครับ ถึงบนสุดนู่นเลยนะครับผมนะ โอ้โห ดอกงามๆกันเลยนะครับผม ต้นมะม่วงนะครับ ปลายนานะครับผมนะ ยามบ่ายครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผม ดกแน่นอนครับ ตาช่อดอกขนาดนี้นะครับผมนะ มะม่วงแก้วเนาะ เป็นมะม่วงแก้วโบราณนะครับ เหลืออยู่สองต้นนะครับผมนะ อีกต้นหนึ่งกำลังออกเหมือนกันเนาะนะครับ แต่ไม่แต่น้อยกว่านะครับ ต้นนั้นนะครับ แสงมืดนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับผม ส่วนต้นนี้ดกแน่นอนนะครับผมนะ ดูนะครับ อืมอืมอืม เลยมาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผมนะ ถ้าเราทำอ่าเป็นมะม่วงดองหรือมะม่วงแช่อิ่มไม่ทันเนาะ ผมก็จะทำไปในนี้นะครับ มะม่วงกวนนะครับผมเนาะ ผมจะทิ้งภาพงามๆนะครับ ชอบมะม่วงเนาะ มะม่วงแก้วนะครับ ดอกงามๆกันเลยนะครับผม ดกแน่นอนครับผมนะ เดี๋ยวตอนติดลูกจะมาถ่ายเพื่อนชมที่หนึ่งเนาะนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ